เออว่ะมีฮาคีแล้วเนี่ย
เปิดตอนตำรวจหรือเปล่าไอ้
เฮ้ยเป๊ป
ว่าไงพี่ว่ามา
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนมาพี่หน่อย
เลเวลล่างพี่
คำถามจังหวัดอะไรรถแว้นเยอะสุดๆ ติ๊กตอก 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 ติ๊กตอกเฉลย นครนายก
ใช้เพชรฟ้าห้าแล้วก็เพชรแดงเหล็กครับ แล้วก็เงินแดงหรือเปล่าแบบผมดูใหม่แบบ
เฮียนครนายกพ่อมึง
อย่างยกเว้นเงินเพชรแดงพี่เซิร์ก
นครนายก
แล้วมีใจไหมพี่โอ
มีใจมีใจครับ
ของพี่เต๋ย
แต่หัวใจไม่ว่างนะ เต็ม
เต็มตี
ของพี่เต๋ย
I'm a bad boy motherfucking bad boy when you bad boy motherfucking bad boy
ล่างแจกได้นะ มาถึงแล้วบอก
ชัดพี่มาแป๊บนึง
เปิดเปิดมีเงินแดง
ใช่
ขายพี่ไหม
ไม่มีไม่ได้ขายยาเลยพี่
ใช่เหรอ
ก่อนได้เหรอ
พี่อ้าวพี่เอ
ก่อนได้ใช่ปะ
ให้สอนเล่นไหมสนับอะ
ยังไงส่งไป
เล่นเป็นไหมให้สอนไหม
เมื่อกี้วิ่งวนมาราธอนเลยนะตี
จะแจกแล้วนะ
เอ้ย
ถ้าไม่มาเลเวลล่างถือว่าสละสิทธิ์นะ
ไอ้เนิร์กเองเอาไปเถอะศพแก๊งเองอ่ะ
สามารถเลย
ขอชุดด้วยได้ไหม
ไม่มี
แม่งตีไม่รับผิดชอบด้วย
อ๋ออยู่นั่งไงเนอะบอกเนี่ย
เอาใครเข้าเหรอ
ครับได้เลย
ใครอีกไหมพี่ยังไม่ถึงเลเวลล่างจะแจกของกันลาแล้วนะใครใครอีกไหม
สิบถุงสิบถุง
ใครใครอีกหรือเปล่า
อยู่เลเบลล่างพี่ตีสวัสดีครับพี่ตี
พี่เอาเท่าไหร่พี่มาติด
เอาปูนสิบสิบถุงสิบถุง
พี่ห่านผมมานะพี่อยู่ไหน
เลขอะไรเลขอะไร
พี่มีเรื่องจะคุย
สามห้า
มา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 
สามห้า
มาครับพี่ฟังกันด้วยครับพี่
เกี่ยวกับพวกเราโดยตรงด้วยนะ
มามามาพร้อม
เลขอะไรนะพี่
อันนึงเราของกันดิ
ได้ได้มาแล้วนะมีคนกินมาแล้ว
โอเคโอเคเพื่อนผมเอง
ไปแล้ว
ขาดอะไรอีกไหมพี่พี่เซิร์กพี่เซิร์กเขาแกจะตีหรือพี่จะชวนเขาเลยอะ
นี่ พี่เดี๋ยวพี่ตีเอง
โอเคโอเค
สวัสดีครับพี่ตี
ฮัลโหลพี่ตีไปเมืองหลักหน่อยดิพี่
เขาอยู่หน้าตู้เนี่ยพี่อ้อนเขาไม่อยู่ในวอ
เนี่ยเฮียตีอยู่เนี่ยเฮียตีเนี่ยเฮียตี
อาตี๋ที่หลักทีซีเรียกครับอาตี๋
เรียกหัวหน้าแก๊งอะเฮีย
ตี
เต๋
ไอ้ต้นน้ำคำนม
ตองโชว์ติงตองอยู่แล้วไอ้เหี้ยกูจะจะเชื่อ
เออแม่งติงตองจริงนะไอ้เหี้ยแก๊งเราไม่มีความเคลื่อนไหวทั้งสิ้นตลอดสามเดือน
ต่อไปขอ
แต่แม่งเรียกกูไปตี บ้าไปสัตว์
กูอยากจะตีก็ไม่ให้กูตีทีนี้กูไปตี
เออ ไนท์แล้วก็เรียวเนลด้วยหายกระเป๋าอะไรพี่
เลขสี่สองสอง
อะไรนะพี่สี่สองสองใช่ไหม
ใช่
อันนี้รูปเก่า
ไนท์อยู่ในวอลไหมครับ
อยู่ครับ
ไม่ใช่
ตีเขาเรียกไปตี
ตีเขาเรียกเราไปตีเซิร์ฟหลักครับน้อง เบียร์พี่บอกเมื่อกี้พี่หานบอกว่า
รูปไหน
ที ที่เมืองหลักเรียกเราว่า บี บี ซี บี บี ซี เรียกเราจะตีเรื่องเราเมื่อสามเดือน
ไอเนียกระเป๋าอะไร
ว่ามันปัญญาอ่อนปะ
คุยปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยไม่ บี ซี ว่าปัญญาอ่อนแล้วแต่ทีซีที่เรียกกูให้เข้าไปไม่ปัญญาอ่อนกว่าเดิมอีกไอ้สัส
เรื่องสามสามเดือนที่แล้วเราทำอะไรนะ
เออก็ไม่รู้พี่ก็จำ
พี่เข้ากับอะไรพี่ยังไม่รู้เลยเนี่ย
ก็คือเอาง่ายถ้าถ้าเราถ้าเราไม่เข้าก็คือเราจะโดนวันละไอโดน
ไหนอยู่ไหน
ห้าแสนอะวันละห้าแสนหรืออะไรนะที่มันปรับอะ
เราจะเป็นคนล้มละลายอีกไหม
ไม่ก็ผมถามจริงๆเหอะทีซีมันปัญญาอ่อนเปล่าในเมื่อเราไม่อยู่ตรงนั้นมาสามเดือนแล้วด้วยเราไม่เคลื่อนไหวทั้งสิ้นมาสามเดือนนะไม่เคลื่อนไหวเลยนะ
ประเด็นคือ
ถ้าไม่งั้นอ่ะเวลาผมจะกดแกงเล็กใช่ไหมผมก็จำไว้อ่ะสามเดือน
เออแล้วกูค่อยไปเรียก
ห้าหกเดือนแล้วกูค่อยไปตีอ่ะ
ใช่มันต้องโดนแล้วไอ้เหี้ย
แจ้งไปก่อนเลย
ติงตอง
ไม่ ทีซีควรจะจัดการด้วยตัวเองได้เว้ยนะ
ถ้าทีซีดูอยู่ก็
ประเด็นคือเราไม่อยู่
กูด่าติ๊งตองเนี่ย
ยาอ่อนไอ้เหี้ยเอาง่ายๆมึงเห็นหน้าพวกกูล่าสุดเมื่อไหร่ในเมืองไอ้สัตว์
เอาเอางี้พี่คิดง่ายๆนะเอาให้ลงทะเบียนแก๊งใหม่ใช่ไหมเรายังไม่ได้ลงเลยเราเป็นแก๊งเถื่อนด้วยซ้ำ
เออไม่ก็อย่างก็อย่างที่บอกไงเมื่อกี้พี่บอกเพื่อนไปแล้วชุดแก๊งกูยังไม่มีเลยกูเหลือแต่เสื้อเกราะตัวเดียวทั้งประเทศอ่ะ
เราไม่ได้อยู่ใต้ทีซีแล้วนะตอนเนี้ย
เออกูเป็นแก๊งเถื่อน
พี่ตีวันนี้ผมช่วยหมาด้วยแหละมีวัยรุ่นมันจะมาทำร้ายหมาคู่ผัวเมียผมเลยออกตัวปกป้องหมาแล้วผมก็โดนกระทืบจมกองตีนแต่หมารอดแล้วผมก็นอนกองกับพื้นหมามันก็เย็ดกันต่อผมดีใจครับพี่ตี
แต่ว่า
อะไรวะ
Story
ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
เออ
อ้าวพูดพูดอย่างนี้โดนยิงนะ
อะไรวะ
แม่งปัญญาอ่อนจริงไอ้สัตว์
อะไรวะมีเรื่องอะไรวะ
เดี๋ยวที่ตีน้อง
แม่งปัญญาอ่อนเหี้ยเลยแม่งไม่ไหวพี่ตี
ใจเย็นเย็นใจเย็นอะไร
โอเคเดี๋ยวผมเล่าให้พี่ฟังพี่หานมาบอกเราว่า
ได้รับสารมาผม
ได้รับสารมาว่า ที ซี เมืองหลักเรียกเรา ด้วยเหตุผลที่เรียกคือ BBC จะตีเราจากเรื่องเมื่อสามเดือนก่อน แล้วถ้าเราไม่เข้าไปโดนปรับวันละห้าแสน
ใช่
พี่จะพูดคำว่าปัญญาอ่อนเหมือนผมไหม เอาง่ายๆเมื่อไม่นานมานี้มันมีการลงทะเบียนแก๊งเช็คประชาแก๊งในประเทศ แก๊งเรายังไม่ลงทะเบียนเลย
เออ
แม้แต่กระทั่งสูตรแก๊งหูดโอ้ยหูที่หูดแก๊งที่อะไรก็ไม่มีในชุดในประเทศอ่ะไม่มีแต่เสื้อเกราะตัวเดียว
เอาเหรอ
กูไม่เข้าประเทศมาสามเดือนแล้วไม่เอากูไปเล่น
เออ
ไม่แต่ว่าผมผมว่าแก๊งไม่เท่าไหร่ ที ซีนี่แหละ
ที ซี
ไม่เพราะว่าเราเราก็ยังไม่
เขาเรียกไปเฉยๆหรือเปล่าเขายังไม่มีอะไรหรือเปล่า
ได้ลงทะ
แต่เขาจะปรับตังเรานะพี่
อ่าไอเรียก
พี่หานเขาจะปรับตังเราจริงไหม
จริง
ไหมคุณหาร
จริง
วันละเท่าไหร่บอกไป
ห้าแสน
นั่น
พี่ตีครับผม
แต่ว่า ยังไม่ได้คุยเลยนะ
เป็นมะเร็งระยะ
หมายถึงว่า
สุดท้าย
เอาเฮ้ยน้อง
อาจ
เออมันต้องคุย
จะไม่ได้นาน
ไม่เป็นไร
แต่ผมไม่ได้เป็นนะ
ตอนกูจะตีแก๊งอื่นกูเรียกแทบตายเฮีย
แม่
กูอยู่ไม่อยู่ด้วยซ้ำ
ถ้าถ้าเรื่องสามเดือนก่อนมันต้องจบไปแล้วดิถูกไหมเพราะเขาไม่ตีกับเราอะตอนตอนนั้นนั้นอะ
มันโดนตัดจบหมดเลยตอนนั้นเราเป็นคนซื้อเรื่องนะ
ใช่ เพราะว่าเราเป็นคนซื้อเรื่องเขาด้วย แล้วเขาไม่ตีเขาไม่เล่น เขาเป็นคนบอกเองตอนนั้นน่ะ
ไม่ไม่ไม่เขาเป็นเฮียอะไรวะ
ใช่ไหมสุดท้ายพูดเหมือนกันเลยเห็นไหม
โดนโดนยิงนะด่าอย่างนี้โดน
โดนดิ โดนนะโดนนะ
ไอ้แก๊งมาซื้อไม่ไรบอกเนี่ย ที ซี แม่งปล่อยมายันตรงนี้ได้ไงเนี่ย
ไม่เป็นไรเราแล้วเราจะไปแคร์ทำไมวะเรา เราก็ไม่ได้กลับไปอยู่แล้วนี่หรือว่ายังไง
อาจอยู่ถาวร
อาจอยู่ถาวร
อันอันนี้วงเล็บอาจอยู่ถาวรแล้วนะทางนั้น
แล้วเราต้องมาคุยไหมอ่ะ
ไม่คุยทั้งนั้นเลยไอ้เหี้ย
ห้าแสน
ไฟเบอร์เหรอ
ก็เราไม่อยู่
ห้าแสนนับ อันนี้คือเขานับยังพี่หานเขานับหนึ่งวันคือวันนี้หรือยัง
ไอ้พี่เมื่อสามเดือนก่อนมึงไปทำอะไรมาบ้างมึงจำได้ไหม
สามเดือนก่อนกูทำเหี้ยอะไรอยู่วะ
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วมึงกินข้าวกับอะไรวันเนี้ย
ไอ้เหี้ยวันก่อนกูกินอะไรยังไม่รู้เลย สามเดือนมันยาวขนาดนี้เนี่ย
ปล่อยมานานเกินพี่ถ้าหมายถึงว่าถ้าเป็นเรื่องนะ
ที่บอกไปอ่ะแก๊งว่าไปอย่างแก๊งเรียกโอเคมันอยากเรียกมันก็เรียกแหละแต่ที่นี่ปล่อยให้
เนาไปไหนวะมาดิ
พี่ครับ
เออเงินแดง
ห้าพันได้ไหมพี่
เอาได้ได้
โอเคครับ
โอนมา
เลขอะไรครับเฮีย
เก้าห้าสี่สิบห้าสี่หมื่นห้าเลขห้าห้าเจ็ดสี่ ครับเฮียเลขอะไรครับ
ครับให้แล้วนะพี่
ขอบมากครับ
ครับผมผมครับ
เลข เลขหนึ่งหกเก้าครับเฮีย
เดี๋ยวนะครับ
ครับผม
เรื่องสามเดือนเกาะไม่ไอระยะเวลาว่านานแค่ไหนอะพี่ไม่ติดใจเว้ยทุกคนพี่ไม่ได้ติดใจตรงนั้นเว้ยพี่ติดใจตรงนี้ว่า เฮ้ยมัน เราไม่ได้อยู่ในประเทศอะ เราแทบไม่ได้เล่นแล้วอะเราเราถ้าให้เราหายสาบสูญไปแล้วอะเอาง่ายๆ คือไอ้จะตีอะตีได้ไหมอะไอ้ถามมันเรียกไปเฉยๆอะเรียกไปได้ จะตีหรือว่าอะไรเราเราไม่ได้อยู่ในประเทศแล้ว เราไปคุยอะได้ แต่หมายถึงว่าถ้าจะให้มาปรับวันละห้าแสนหรือว่าอะไร จะปรับใครวะในเมื่อแก๊งกูก็ไม่ได้อยู่แล้วหรือว่าอะไรแล้วอะ ไม่ได้อยู่หลายวันสวัสดีครับพี่นรุณครับ เออ กูต้องไปยุบแก๊งก่อนเหรอหรือว่ายังไง ถึงจะแบบไอ้นี่
เอ้ยพี่ตีเว้ยพี่จุก สวัสดีครับพี่ตี
ใช่ ว่าคุยเลย มึงเป็นเหี้ยอะไรครับ
เฮียมีปูน
ขอโทษครับพี่ ผมทักทายพี่ไม่ได้เหรอพี่
เอาบอกหยิงคุยเลยล่ะ
เวทพี่ฝากเคลียร์หน่อยนะน้องอันนี้พี่ฝากหน่อยนะน้องชาย
เอาเวทว่างไหมล่ะไปเล่น
เวทว่างไหมล่ะพี่ฝากหน่อยนะเวทพี่รบกวนหน่อยนะ พี่ฝากหน่อยนะน้องชาย
หูเป็นเหี้ยอะไรวะหูผมเนี่ย
อะไรนะพี่นั่งเอาของเนี่ย
มันต้องรีหูแบบ
พอถึงวัน
หรือพี่ทำอะไรเดี๋ยวพี่
ไปกันอ่ะเออ
ลองงานร้าน
พังเลย
เราก็ไม่ได้ลงทะเบียนกับที
ลองพูดดิ
ใช่เราไม่ได้ลงทะเบียน
ได้ยินไหม
ผมไม่มีเลยพี่ต้องถามพี่เวทเลย
โหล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 
ไม่เห็นได้ยินใครเลยวะ
ยังไม่ลงเลย
แต่ไอ้กด
ไม่ได้ยินเลยพี่
ฮัลโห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 ลได้ยินไหม
กดห้าแสนคืออะไร
เอางี้เดี๋ยวกูไปเอง ในแฟมอ่ะ
อ่า พี่ตีเดี๋ยวโดนกระทืบหรือเปล่าพี่
ไม่กูจะไปยุบกูจะไปยุบแก๊งให้มันจบจบไป
ยุบไม่ได้อีกมีเรื่อง
ไม่ได้
พี่พี่จะมาภายในกี่โมงพี่ตีถ้าพี่ไม่กลับมาผมจะไปกลับไปช่วยพี่นะ
เราได้ไง
ถ้าพี่กลับไม่กลับมาผมก็ต้องเข้าไปช่วยนะ
กู คิดถึงกันไหมจะตีเหรอนี่คืออะไร
สามเดือนไม่มีแล้ว
ถ้าคุณเป็นคนหล่อยกมือขึ้น สูงอีกนิดและก้มหัวลง ลงอีก เอามือตบหัวเบาๆทำซ้ำอีกรอบ อีกรอบ อีกรอบ อีกรอบ
ไอ้กูไม่ใช่ละ
อีกรอบ หล่อจริงแต่โง่
พ่อมึงอะ
เอาตรงเลยพูดตรงเลยเหมือนง้อให้เรากลับไปอ่ะแบบมี story ให้เล่นนะเหมือนง้อไอ้เหี้ยตอนกูอยู่ไม่เห็นค่าว่าไอ้สัตว์
ขอบคุณน้องข้าวปั้นครับดีซามาห้าเดือนผมครับเจอสุขเจริญสุขครับอายุมากกันดีนะครับร่ำรวยทองนะฮะขอบคุณมากครับแล้วผมเฮียอะไรเมื่อกี้กูงงหมดเหมือนสมองกูโดนสั่งการทางอ้อมอ่ะ
เนี่ย
พี่ส่งมาได้อะพี่พี่จะส่งในนี้เหรอ
เออเดี๋ยว
ไอ้ยน้องใครมี เอ็กซ์ พี เหลือบ้างพี่จะคราฟยาปั๊มอ่ะพี่ไม่มียาปั๊มอ่ะ
ผมมีพี่ตีอยู่
พี่ขอขอขอครับยาปั๊มหน่อยดิขอขอมาครับยาปั๊มหน่อย
เป็นไอ้นี่แยกอยู่แล้วพี่มันไม่ได้แบบเสียงรวมของผมอะ
มามาพี่ตีเป่าอะไรพี่ชาย
พี่ส่งมาพี่ส่งมา
พี่ตีพี่เลขอะไรครับ
ห้าเจ็ดสี่
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมกระจายข่าวให้
ไอ้เหี้ยมันใช้
กับทวินก่อนนะพี่เบบ
อี เอ็กซ์ พี
เดี๋ยวฝากเลี้ยวผ่านด้วย
ครับ ครับผมครับ
พี่ออนอีกสามนาทีพี่
นาทีเนี่ยพาวกับไอ้พาวกับหัวใจเนี่ย
พาวหกศูนย์อ่ะเริ่มพร้อมกัน
พาว
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา
ขอบคุณครับพรพิพัฒน์ครับออยอาริซามาสองเดือนครับเจริญสุขเจริญสุขครับอายุมากกว่าอยู่นะครับร่ำรวยทองนะฮะขอบคุณมากครับลาตีน้อยลาตีนานอยู่กันไปนานแล้วครับแล้วผมอะไรอยู่นะพี่เอสทักมา ครับพี่ อะไรอ่ะ
อะไรที่มันทีซีเรียกอ่ะ
เขาบอก
ได้เงินเยอะกว่าเดิมแน่นอน
เขาบอกว่า ไอ้นี่ ทีซีมัน ทีซีมันเรียกเรื่อง เรื่องไอ้เมื่อสามเดือนก่อน บี บี ซี เขาเรียก เขาจะตี JK
เดี๋ยวพี่
เสียงพี่ไม่ค่อยได้ยินเสียงเบามากเลย
เจ เค แล้วไงต่อ
เออเขาจะตี JK ไงเรื่องเรื่องเมื่อสามเดือนก่อนตอน JK ไปหาเรื่องเขา แล้วทีนี้ที ทีซีเขาก็เรียก JK ไง ถ้าไม่มาโดนปรับวันละห้าแสน
ไม่ไปหาเรื่องเขาก็ตอนนั้นซื้อเรื่องไม่ได้ก็เท่ากับว่าเรื่องจบไม่ใช่หรอแล้วมันแล้วแล้วมันใจที่อะไรอ่ะ
ไม่รู้สิ
แอน
เขาก็แค้นใจมั้ง
ไม่กูกูงงว่าเรียกปรับอ่ะคือเราไม่ได้อยู่ในเมืองแล้วคือมันจะเรียกปรับแบบ auto จนแก๊งแตกเลยเหรอหรือหรือคุยอะไรวะทีซี
นั่นสิ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่า ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นไงทำไมถึงแบบเรียกแล้วก็ต้องรีบอะไรขนาดนั้น แล้วก็แบบต้องต้องปรับเลยอะไรอย่างนั้น ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องให้ไปนะเดี๋ยวนั้นเลยอะไร แล้วก็แก๊งก็ไม่ได้แล้วไอ้เป๊ปมันบอกว่าเราไม่ได้ลงทะเบียนแก๊งที่มาอยู่ณปัจจุบันด้วยตอนเนี้ย คือเขาจะเรียกเราไปได้ยังไงอะในเมื่อเราไม่มีชุดแก๊งไม่มีอะไรแล้วอะ
เออก็จริงก็จริงก็จริง
เออ
เออ
ยังไงนี่พี่เอสต้องไปดิ
ไปก็เหี้ยนะไม่อยากไปมึงไปดิกูไม่ได้ stream
อ่ะทำไมไม่ stream อ่ะ
วันนี้อยู่อีกวัน
โอ้
เจอพรุ่งนี้
ใช้ได้
เออ
โอเคครับพี่ ลงไป เอาไงดีมึงให้กูไปไหมนี่
พี่เก่งมางัดพาไหม
พาวฟรีเหรอ
ใช่เขาไม่มีใครมาเลย
เอ้ยไม่เห็นรถเหลืองไปเลเวลล่างอะดิ
รถเหลืองอยู่เลเวลล่างตอนเนี้ย
เอาไงนี่มึงให้กูไปไหมเนี่ยเดี๋ยวกูไปให้นะ
แล้ววันที่
จริงครับ
ครับ
สงสารลุงกับพี่ชายผมเถอะครับ พี่ชายผมก็บ้ากาม ผมดูแลไม่ไหวแล้วครับ ลุงผมก็แก่น้ำลายยืดแก่งงำเหงือกอยู่บ้านพักคนชราแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องพาพี่ชายไปรับยาแก้บ้ากามอีก
อืมพ่อมึงอ่ะอ่ะพูดมา
ได้ยินไหมเนี่ย
เออ
ลูกจืดไปทำเฟซที่เมืองหลักมา วันเนี้ยแล้วทีซีก็เรียก
อ่า
สามสิบกรกฎาคม มี
ที่งานไปแล้ว
แก๊งเราไปไล่แทง บี บี ซี
ฮะ
ก็คือพี่ต๊อด
สามสิบกรกฎาอ๋อกรกฎาสามสิบกรกฎา
ใช่ ใช่
สิบวิ
คือมันยังอยู่ในระยะสามเดือนตอนนี้ก็คือเขาจะเขาคือจริง ๆ มันจะไอเรื่องสามเดือนนี้มันจะหมดวันที่สามสิบเดือนนี้เขาเลยมาเรียกเรา
อ่ะฮะ
ยินไหมเนี่ย
ได้ยินเข้าใจอยู่แล้ว
นั่นแหละก็เขาก็ บี บี ซี เรียกเราวันเนี้ยก็นั่นแหละก็
แต่เราไม่ได้อยู่ในแก๊งแล้วนี่ เราไม่ได้เป็นแก๊งกันแล้วนี่
อ่ะเพราะต้องจิบไม่รู้ไงว่าตอนนี้มันยังไงแต่ เรามีชุดเหรอที่นู่น
ไม่มี
ตอนไป
ชุดก็ไม่มี
อืม
อะไรก็ไม่มี เออ
ใช่แต่ว่าเขาให้เวลาหนึ่งวันทำการเรียกใครก็ได้มาคุย เขาบอกให้ไปคุยอ่ะ วันเนี้ย ไม่กับพรุ่งเนี้ย
อ่ะเดี๋ยวกูไปเองทั้งนั้นอ่ะ อืม
โอเค ไปตอนไหนบอกด้วยอยู่ตรงนั้นพอดี
แล้วว่าไงเป๊ป
ร้านไหนว่างให้เล่นไหมครับ
คือเราจะปล่อยเบอร์เรื่องทีซีนะพี่เนาะไม่ต้องไปรับรู้เลยนะพี่เนาะ
ไปกับเอกแต่แบบของมึง
มีร้านไหนว่างให้เล่นไหม
แต่มันแต่เท่าที่กูฟังมันก็ไม่ได้แบบ มันก็ไม่ได้จะปรับหรือว่าอะไรขนาดนั้นนะ มันก็แค่ให้ไปคุย
แต่เท่าที่ผมรู้มาเหมือนมีคนไปคุยแล้วอะ
ใครไปคุยแล้ว คือเราไม่ได้เป็นแก๊งนะ ใครจะไปคุยอ่ะ
ตัวทีขึ้นต้น
ไอ้ต้มจืด ไม่มันมาโทรมาบอกกูมันบอกไปฟังเรื่องมาเฉย
เอาเหรอ
ใช่
แต่มีคนบอกผมว่าเหมือนไอ้จืดอะไปรับเรื่องมาแล้ว
ไปฟังเรื่องมาเฉยมันบอกว่าที่สามสิบกรกฎาไอ้ต๊อดมันไปแทง บี บี ซี ไว้ แล้วเรื่องมันก็กำหนดการสามเดือนพอดีคนเป็นยาอ่อนจัดไอ้เหี้ย
ความยาอ่อนเลยอย่างที่ผมพูดเลย ความยาอ่อน
คือเรื่องมันจะหมดเดือนนี้มันก็เลยมาซื้อเรื่อง
เหี้ย
แค่นั้นแหละ
เหมือนเหงาอะไอ้เหี้ยอารมณ์เหมือนเหงาอะไอ้สัตว์
ความปัญญาอ่อนเอาง่ายๆคือความปัญญาอ่อน
ไม่แต่เหมือนเราเคยคุยไปแล้วว่าเรื่องเนี้ย มันลางๆว่าแบบ
ไม่ถ้าเราไม่ตีไม่พร้อมตีเขาจะตีเราได้ไงวะ กูอยากจะรู้ว่า
ไม่เราเราคุยไปแล้วแล้วเขาไม่พร้อมตีกับเรา แล้วพี่โนก็เหมือนสั่งว่าไม่ไม่ไม่ให้ตี
เออ เออ
ไม่ให้ไปยุ่งแล้วเพราะว่าเหมือนตอสเป็นเป็นไปเป็นโจรแล้ว
เออ
เออพยายามไปจะซื้อเรื่องแล้วอ่ะพยายามไปซื้อเรื่อง บี บี ซี แล้ว แต่เขาไม่เล่นไง นั่นแหละนั่นแหละ
ใช่เขาก็ไม่เล่น
ผมลางๆผมว่า เท่าที่ผมจำได้มันประมาณนี้ เรื่องเรื่องสุดท้ายก่อนที่ที่เราจะมาเนี่ย เพราะก่อนก่อนที่เราจะมา
อ๋อ กูพอรื้อคืนออกละคือเหมือนตอนนั้นอ่ะ
ใช่ไหม ถูกไหม
มันเป็นอิงกฎเก่า มันเป็นกฎเก่าที่อ่าอ่าเรื่องโจรอ่ะ ไม่สามารถซื้อเรื่องได้ณตอนเนี้ยมันน่าจะเป็นกฎใหม่ที่เขาออกมาแล้วหลังจากที่เราไปประท้วงหนักหน่วงช่วงหนึ่งนึกภาพพี่จำได้ไหม
เดี๋ยวแล้วออกใหม่แล้วคือ
ไม่แล้วออกใหม่เอาเอา
อันนี้ผมไม่รู้นะว่าเขาอิงตามกฎใหม่หรือเปล่านะตอนเนี้ย
เออเอาเรื่องของเก่าไป
ไม่ได้ดิมันจะอิงกฎใหม่ได้เพราะเรื่องมันเป็นเรื่องเก่าอะกฎเก่าอ่ะมันจะไปอิงกฎใหม่เปลี่ยนใหม่แล้วก็ทำให้กูโดน
เออ เรื่องเก่า
นี่ผมไม่ชัวร์นะ
ยาว
ได้ไง
แต่ผมจำได้แค่ว่าตอนนั้นมันมันอิงกฎเก่าณวันนั้นนะแต่ตอนเนี้ยไม่รู้ว่าที่เขาเอามาเล่นเนี่ยเขาเอาอิงกฎใหม่ไหม
บ้าไอ้เหี้ยอย่างงี้ปัญญาอ่อน
อันนี้กูอันนี้กูจำไม่ได้นะว่าอันนี้กูไม่รู้รายละเอียดแต่ถ้าเขาอิงกฎใหม่ยังไงแล้วก็ไปเถียงได้ว่าตอนนั้นเรื่องมันเกิดก่อน
เออเรื่องมันเกิดก่อน
ไม่มึงจะไปไหมล่ะเอามึงมีอะไรจะฝากไหมเดี๋ยวกูจะไปเองอะ
กฎใหม่จะออก
ให้มันจบจบๆไปว่ะกูมองว่าแก๊งมันไม่ได้
เป็นเฮียอะไรทีซีไอสัตว์
โอเค
ควยกูไม่อยู่ตั้งนานเลยไอ้เฮียสัตว์
โอเค
ครับพี่ตีฝากไหมครับพี่
กูบอกอย่างนี้ให้
เอาปืนมาเอาปืนมา
เอาไอ้ปืนด้วยเลยไหมพี่
เอาปืนมา
พี่ให้ไอ้ปืนฝากไหมล่ะ
ไอ้ปืนฝากว่า
ด่านพี่พอจดไหมถ้าไอ้ปืนฝากอ่ะ
อืมอ่ะเดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูรีบมา